คุณแม่คนสวยอย่างนิวเคลียร์หรรษานะคะคุณผู้ชมที่ก็เมินชาวเน็ตเลยละค่ะเรื่องดราม่าที่ว่าเธอไม่เลี้ยงลูกนะคะซึ่งเธอก็พูดไว้เลยว่าไม่เห็นจะต้องมานั่งบอกใครเลยว่าฉันก็เลี้ยงลูกนะ ทำเอาคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างนิวเคลียร์หรรษาถึงกับปล่อยเบอร์กันเลยทีเดียวนะคะเมื่อชาวเน็ตก็ดราม่ากันในโซเชียลค่ะก็บอกว่าเธอเนี่ยไม่เลี้ยงลูกนะคะล่าสุดเธอออกอีเวนต์ก็ได้เรื่องชี้แจงถึงเรื่องนี้ค่ะว่าคือดราม่าไม่เลี้ยงลูกอ่ะนิวก็ปล่อยเบอร์แล้วล่ะค่ะเราไม่เห็นมาต้องมานั่งบอกใครเลยว่าฉันก็เลี้ยงลูกอยู่นะไปฟังเสียงเธอกันหน่อยค่ะ
ดราม่าดราม่าไม่เลี้ยงลูกตอนนี้นิวปล่อยปล่อยเบอร์แล้วค่ะเพราะถ้าเกิดเป็นคนในครอบครัวหรือเพื่อนหรือใครเขาก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเราไม่ต้องมานั่งบอกว่าฉันเลี้ยงลูกนะ ฉันถ่ายรูปว่าฉันเลี้ยงลูกอยู่นะหรืออะไรอย่างเงี้ยคือถ้าคนเป็นแม่เขาก็จะรู้ว่าเวลาเลี้ยงลูกบางทีเราไม่ได้อยากจะจับโทรศัพท์ใช่ไหมคะแต่อย่างอย่างที่เห็นบางทีเราก็อยากจะคว้ามาถ่ายนะจริงๆเราก็อยากเก็บ moment หลายๆอย่างไว้แต่ว่า moment หลายๆอย่างเราก็อยากที่จะเต็มที่กับเขาไม่ได้อยากจะแบบมานั่งมัวนั่งถ่ายอะไรแบบนี้อึดอัดไหมก็มีบ้างนะคะอึดอัดตรงที่วันนึงถ้าก้าโตขึ้นเราต้องมาอ่านข่าวอะไรพวกนี้ที่มันไม่ได้เป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยเออเราเราแคร์ลูกมากกว่าปล่อยวางเราต้องปล่อยวางนะเพราะว่าลูกก็รู้อยู่แล้วว่าเราเลี้ยงอะ